ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ไม่ได้ใบหวยนะครับ ไม่ต้องซื้อตาม ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คุณต้องบริหารเงินเก่ง บริหารเงินเป็นครับ นั่นคือกฎ ห้าสิบ สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ถ้าคุณรู้สึกว่า ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ไม่ตอบโจทย์ เรามีอีกสูตรหนึ่งคือ ห้าสิบ สี่สิบ สิบ จริงๆ เชื่อไหมว่ามันมีคนในโลกใบนี้ออมได้มากกว่านี้อีกนะ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ Money Matters ครับ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ไม่ได้ใบหวยนะครับ ไม่ต้องซื้อตาม แต่ถ้าถูกก็อย่าลืมหารกันด้วยนะครับ เราเล่นนะครับ ไม่ใช่ นี่รายการได้การเงินนะฮะ ให้ความรู้นะครับ ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คุณต้องบริหารเงินเก่ง บริหารเงินเป็นครับ และนั่นคือที่มาของเนื้อหา อี พี ในวันนี้นะครับ นั่นคือกฎ ห้าสิบ สามสิบ และก็ ยี่สิบ ซึ่งมาจากหนังสือที่ชื่อว่า All Your Worth The Ultimate Lifetime Plan นะครับ ซึ่งเขียนโดยสมาชิกวุฒิสภาที่ชื่อว่า Elizabeth Warren เขียนกับลูกสาวของเธอ ซึ่งลูกสาวของเธอเนี่ยเป็นนักวางแผนด้านการเงินนะครับ ส่วนตัว Elizabeth Warren เนี่ยเมื่อก่อนเป็นทนายนะครับ แล้วตอนหลังก็มาทุ่มเทด้านการเมืองนะครับ ซึ่งเธอคนนี้เคยเข้าชิงหนึ่งในประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะนะครับ แต่ว่าไปแพ้โจไบเดนนะครับ ก็คือโจไบเดนก็เลยได้เป็นคนไปชิงกับ เอ่อ President Trump แทนนะครับเนาะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งและเกษียณได้นะอย่างสบายใจ คุณต้องทำตามกฎนี้ก็คือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ คือแบ่งเงินเป็นสามกองเท่านั้นเองนะ ทีนี้มาดูว่าแล้วสามกองเนี่ยเงินไปไหนบ้าง สมมุติว่าได้เงินมาหนึ่งร้อยบาทนะ หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกให้ไปที่ need ครับ สมชื่อเลย need คือจำเป็นใช่ไหมอะไรก็ตามที่คุณจำเป็นต้องใช้นะครับ เช่นผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ การศึกษาของลูก ค่าน้ำค่าไฟ หรือประกันชีวิต หรืออื่นๆที่ชีวิตนี้จำเป็นต้องใช้และจำเป็นต้องมี ไปเที่ยวเมืองนอก ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม โทรศัพท์ใหม่ พวกนี้จะไม่ถือว่าเป็น need โอเคไหมครับ ต่อมาคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ want ครับ want คืออยากได้ใช่ไหม แต่ไม่ได้จำเป็น คุณอยากไปเที่ยว คุณอยากช้อปปิ้ง จะอยู่หมวดนี้ก็คือหมวดของ want นะครับ ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนหรือเก็บออมนั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้เพื่ออนาคตนะครับ เพื่อการเกษียณนะครับ ส่วนไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนหรือออมในไหน มันก็ขึ้นอยู่กับความรู้อีกเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ บางคนถ้ารู้น้อยคุณก็ต้องฝากธนาคารไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าคุณรู้มากขึ้นหน่อย มันก็จะมีทรัพย์สินต่างๆให้เลือกมากขึ้นนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าโห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันน้อยไปหรือเปล่า มาลองดูกันนะ สมมติว่าถ้าคุณมีเงินเดือน สองหมื่น บาท ตั้งแต่เด็กจนเกษียณเลย โอเค สมมติถ้าใช้สูตรนี้นะ แปลว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทจะไปที่นี้ใช่ไหมครับ want สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หกพัน บาท ออมก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พัน บาท สมมติว่าคุณเก็บ สี่พัน ไปเรื่อยๆ ตลอด สี่สิบ ปี เงินจะออกมาเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทโดยประมาณ นี่คือสมมุติว่าคุณไม่ได้เงินเดือนเพิ่มเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันต้องได้เพิ่มจริงไหม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันน้อยไป คุณอยากจะให้เงินเก็บมันมากขึ้นใช่ไหมครับ ต้องไปลด want หรือต้องไปลด need ถ้าคุณรู้สึกว่า ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ไม่ตอบโจทย์ เรามีอีกสูตรหนึ่งคือ ห้า สิบ สี่สิบ สิบ ได้เงินมาร้อยบาท ห้าสิบ ยังไปที่ need อยู่ก็คือจำเป็นย้ำอีกทีว่าจำเป็นต่อชีวิตก็คืออยู่ตรงนี้หมดสูตรนี้ สี่สิบ เนี่ยคือการออมครับและการลงทุนครับและไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่แหละค่อยเป็น want ครับ <laughs> สูตรนี้ก็คือจะให้คุณได้เอาเงินส่วนมากไปออมไปลงทุนมากขึ้นครับตอนนี้หลายคนก็ตกใจ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอออมได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บุญแล้วนะครับนะจริงๆเชื่อไหมว่ามันมีคนในโลกใบนี้ออมได้มากกว่านี้อีกนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีบางคนออม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีเลยนะครับซึ่งคุณสามารถไปดูได้ในคลิปคนกลุ่มนี้เขาเรียกว่า FIRE ใช่ไหมครับ F I R E ก็คือ Financial Independent Retire Early คนกลุ่มนี้เขาออมกันนี่เลย หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเลยเกษียณกันได้ตั้งแต่เนี่ยสามสิบห้า สี่สิบห้าเลยนะครับมันเป็นหลักฐานให้คุณเห็นว่าเฮ้ยมันมีคนเก็บมากกว่าคุณจริงๆนะครับนะถ้าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่าจริงๆเนี่ยจะออมเท่าไหร่หรือลงทุนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับโจทย์ของคุณครับอยากเกษียณสมมติหกสิบต้องมีเงินกี่บาทต้องมีโจทย์ก่อนแล้วค่อย kick back กลับมาว่าจริงๆคุณต้องออมเท่าไหร่กันแน่นะครับไอ้ อี พี เนี้ยที่เราทำไว้ส่วนตัวผมนะนี่คือหนึ่งใน อี พี ที่สำคัญที่สุดเลยในบรรดารายการ Money Matters เลยนะครับคุณต้องตีโจทย์นี้ให้แตกก่อนว่าจริงๆอ่ะคุณต้องมีเงินเท่าไหร่กันแน่ตอนเกษียณซึ่งเราสอนคำนวณให้หมดแล้วนะครับนะเมื่อคุณได้ก้อนนิ่งมาปุ๊บคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องออมเดือนละกี่เปอร์เซ็นต์หรือลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้เพื่อเห็นว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับเราจะใช้ตัวเลขเดิมนะ สองหมื่น บาทใช่ไหมครับตอนแรก สี่พัน ใช่ไหมแต่พอเป็นสูตรนี้ปุ๊บจะออมเดือนละประมาณ แปดพัน ไปเงี้ยสี่สิบ ปีตอน หกสิบ เขาจะมีเงินเกือบ สี่ ล้านบาทครับเห็นไหมว่าต่างกันมากเนาะผมอยากจะฝากสองเรื่องหลักๆที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกว่าคุณจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะครับนะหรือ need กี่เปอร์เซ็นต์นะจริงๆคือสำหรับผมนะอันดับแรกเลยคือคุณต้องรู้ก่อนเลยว่าเกษียณใช้เงินเท่าไหร่เพราะสุดท้ายยังไงคุณก็ต้องเกษียณคุณไม่สามารถทำงานจนแก่ตายได้นะแต่เกษียณของผมคือไม่ใช่ว่าให้อยู่บ้านเฉยๆนะคือแบบยังทำอะไรได้อยู่นะครับนะและคุณทำด้วยจะได้สมองไม่ฝ่อนะครับนะแต่มันต้องมีเงินนะไว้ใช้ตอนอายุมากใช่ไหมเช่นสมมติหกสิบเกษียณสมมติตายเก้าสิบตั้งใจจะใช้เดือนละ ห้าหมื่น แปลว่าคุณต้องมีเงินเท่าไหร่หรือว่า ห้าหมื่น คูณสิบสองคูณสามสิบ ก็คือสิบแปดล้านทีนี้คุณก็ค่อยคำนวณครับว่าแล้วคุณจะต้องเก็บเดือนเท่าไหร่ถึงจะได้สิบแปดล้านแล้วมันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนอันนี้สำคัญมากๆนะทีนี้เรื่องที่สองอยากจะฝากเรื่องของวิธีคิดครับ โลกมันเปลี่ยนไปนานแล้วมากแล้วนะหลายๆการสอนเนี่ยมันยังเป็นการสอนจาก mindset เดิมวิธีคิดเดิมอยู่เอาครอบครัวผมเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะรุ่นแม่ผมเนี่ยซึ่งก็คือ baby boomer ใช่ไหมครับประเทศไทยเป็นพีระมิดแบบนี้เด็กเยอะคนแก่น้อยแม่ผมเป็นตัวอย่างเลยนะครับลูกสิบคนพ่อแม่สองคนพอมาถึงช่วงยุคผมนี่แหละนะครับนะผมมีพี่น้องสี่คนพ่อแม่สองคนใช่ไหมจากพีระมิดมันกลายเป็นรูปแอปเปิลเนาะตรงกลางอ้วนอ่ะเด็กกลุ่มเดิมนั้นโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับมันก็เลยมาแบ่งมาอ้วนตรงกลางแต่ยุคนี้เรากำลังเป็นพีระมิดหัวกลับแบบนี้ คนแก่เยอะแต่เด็กน้อยครับพี่น้องสิบคน ดูแลพ่อแม่สองคน กลายมาเป็นอย่างยุคผมเนี่ยคือ พี่น้องสี่คนดูแลพ่อแม่สองคน อนาคตจะกลายเป็นอย่างนี้คืออาจจะเป็นลูกหนึ่งคนดูแลพ่อแม่สองคนแล้วคุณว่าจะไหวไหมนะครับต่างกันเยอะนะจริงไหมสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ สองหมื่น ถ้าลูกสิบคนให้คนละ สองพัน รวมกันก็ได้ สองหมื่น ใช่ไหมครับ นิดๆหน่อยๆลูกสี่คน พ่อแม่ใช้ สองหมื่น เอา สองหมื่น ตั้งหารสี่ก็คือคนละ ห้าพัน ใช่ไหม คนละ ห้าพัน ก็ดูแลพ่อแม่ได้นะครับ แต่พอมันเหลือลูกหนึ่งคน พ่อแม่ใช้ สองหมื่น ลูกก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่แล้ว พ่อแม่ก็ไม่มีเงินเกษียณอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจกันว่าคุณไม่สามารถเอา mindset ในยุคโบราณ มาทำกันตอนนี้ได้แล้วนะครับนะนั่นหมายถึงว่าทำไมคุณจะต้องอัปเดตความรู้ตลอดเวลาโดยเฉพาะความรู้ด้านการเงินเพราะโลกมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนนะครับถ้าวันนี้ไม่มีการวางแผนใดๆเลยผมบอกเลยว่าคุณจะไม่มีเงินใช้ยามเกษียณและรวมๆกันเยอะๆก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมนะครับเอางี้ก่อนนะข้อที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอย่างที่บอก มีฐานะดีครับฐานะดีเป็นหน้าที่ช่วยๆกันนะทุกคนต่างคนต่างมีพอมากพอจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศได้ด้วยครับทีนี้เนี่ยมันมีให้เลือกว่าคุณจะแค่รอดหรือคุณจะรุ่ง อ่ะซึ่งแน่นอนคุณก็เลือกรุ่งอยู่แล้วใช่ไหมถ้าคุณอยากจะรุ่งคุณก็ต้องมีความรู้ครับเรียนจากไหนล่ะ Money Matters ครับแล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้คุณแชร์ให้เพื่อนๆได้แชร์ให้คนที่คุณรักได้นะครับเขาจะได้เตรียมตัวเขาจะได้ วางแผนด้านการเงินตั้งแต่วันนี้เลยนะครับแล้วถ้าคุณเห็นว่ามันดีนะฮะแบบนี้ดีนะกดไลค์แน่นๆแน่นๆแต่กดครั้งเดียวนะเดี๋ยวมันจะเด้งออกนะครั้งเดียว <laughs> กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้จาก Money Matters ทุกสัปดาห์แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ